เขื่อนเจ้าพระยา การระบายน้ำท้ายเขื่อนลดผลกระทบลุ่มน้ำกรมชลประทานเตรียมแผนลดการระบายน้ำทุกเขื่อน ฝนตอนบนเริ่มลดลงทำให้สถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายกรมชลประทานเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบพร้อมเตรียมแผนลดการระบายน้ำทุกเขื่อนเพื่อช่วยลดผลกระทบในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ฝนทางตอนบนลดลงช่วยให้สถานการณ์น้ำคลี่คลายตามลำดับ กรมชลประทานเดินหน้าเร่งระบายน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เขื่อนภูมิพลไม่มีความจำเป็นต้องเปิดอาคารระบายน้ำล้นสปิลเวย์ การระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะลดลงเหลือประมาณ 1,000 ละบม.วินาทีในเดือนมกราคม ฝนตกหนักต่อเนื่องจากพายุคันแมกี ทำให้มีปริมาณน้ำจากทางตอนบนไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งกรมชลประทานได้รับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งอย่างเต็มศักยภาพและควบคุมการระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาร่วมกับการปรับลดการระบายน้ำผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยกรมชลประทานยังคงเดินหน้าเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อช่วยประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็วตามข้อสั่งของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสผำรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าสถานการณ์น้ำในลุ่มเจ้าพระยาปัจจุบันยังคงถูกควบคุมได้และมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แผนการบริหารจัดการน้ำ เร่งระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาออกทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ รับน้ำเข้าคลองระพีพัฒน์เพื่อลำเลียงน้ำลงสู่พื้นที่เจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่าง เร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำนครนายกแม่น้ำบางปะกงและอ่าวไทย สถานการณ์ปัจจุบัน เขื่อนภูมิพลยังคงระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ 48 ล้านละบม.วัน เขื่อนกิ่วลมระบายที่ 6 ล้านละบม.วัน การระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะลดลงเหลือประมาณ 1,000 ละบม.วินาทีในเดือนมกราคม การบริหารจัดการน้ำด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยา รับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งเต็มศักยภาพรวม 600 ละบม.วินาที ปริมาณน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอัตรา 2,800 ละบม.วินาที ปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เหลือ 300 ละบม.วินาที สถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลได้มีการระบายน้ำล่วงหน้าไปแล้วกว่า 5,300 ล้านละบม.มีพื้นที่ว่างรองรับน้ำได้อย่างเพียงพอโดยไม่จำเป็นต้องใช้ช่องทางการระบายน้ำล้น ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำจำนวน 65 ล้านละบม.และมีแผนการระบายออกอยู่ที่ 55 ล้านละบม.ต่อวัน การบริหารจัดการน้ำดังกล่าวอยู่ในแผนและเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมได้ การบูรณาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ลดการระบายน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์และการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำสแกกรัง ลดการระบายน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็น 136 ละบม.วินาที เพิ่มการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกรวมกัน 10 ละบม.วินาที ปัจจุบันเขื่อนเจ้าพระยายังคงอัตราการระบายน้ำที่ 2,900 ละบม.วินาที ซึ่งเป็นไปตามข้อสั่งของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อไม่ไปซ้ำเติมผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ แนวทางต่อไป การบูรณาการกำหนดแผนลดการระบายน้ำออกจากเขื่อนภูมิพล ลดการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปรับลดการระบายน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์ การบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำสแกกรัง และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาจะช่วยลดผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ และช่วยบรรเทา และลดผลกระทบในพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาการเตรียมแผนลดการระบายน้ำทุกเขื่อน และการบูรณาการการบริหารจัดการน้ำจะช่วยให้สถานการณ์น้ำคลี่คลายตามลำดับ และประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็ว แต่นี่เป็นส่วนที่เป็นเรื่องของความคิดเห็นและความคาดหวัง คุณคิดยังไงกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา คุณคิดว่าการเตรียมแผนลดการระบายน้ำทุกเขื่อน เป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการบูรณาการการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้นะ